วันนี้เวลา เก้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันแรก โอกาสนี้ถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาปรัชญาและศาสนาตะวันออกแด่พระราชภาวนาวชิรากร วิ อินทวาย สันตุสโก และถวายปริญญาบัตรแด่พระภิกษุที่สำเร็จการศึกษาหนึ่งรูปพร้อมพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสี่คนรางวัลพระธาตุพนมทองคำหนึ่งคนรางวัลศาสตราจารย์เกียรติคุณสี่คนรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นสองคนรางวัลศรีมอดินแดงสองคนและรางวัลศรีกาลพฤกษ์หนึ่งคนโดยวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า คน ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตที่ประสบความสำเร็จสร้างความภาคภูมิใจให้แก่ตนเองและครอบครัวได้ในวันนี้คือผู้ที่ได้ตั้งใจภาคเพียรในการศึกษาเล่าเรียนมาแล้วด้วยดีเกียรติและความสำเร็จดังกล่าวนับว่าเป็นเครื่องรับประกันเบื้องต้นว่าบัณฑิตมีความรู้ความสามารถที่จะนำไปใช้สร้างสรรค์ความสุขความเจริญให้แก่ตนเองได้ในวันข้างหน้าแต่ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตที่แท้จริงนั้นคือผู้ที่ใฝ่ใจศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่องหมั่นทบทวนความรู้ที่มีอยู่เดิมและสนใจสร้างเสริมเพิ่มพูนความรู้ใหม่ทั้งในด้านวิชาการในการดำเนินชีวิตและในการแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งนี้เพราะการศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญของการพัฒนาตนเองการเป็นผู้ศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงเป็นคุณลักษณะที่บัณฑิตทุกคนพึงมีหากบัณฑิตตั้งใจฝึกฝนพัฒนาตนเองต่อไปโดยไม่ย่อท้อและเมื่อมีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้นก็พยายามแสวงหาหนทางแก้ไขให้ลุล่วงไปโดยถือว่าปัญหาทุกอย่างคือบทเรียนที่ท้าทายชาวปัญญาแล้วแต่ละคนก็จะสามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จที่สูงขึ้นคือนอกจากจะสร้างความสุขความเจริญในชีวิตและกิจการงานให้แก่ตนเองได้แล้วยังสร้างประโยชน์และความเจริญมั่นคงให้แก่สังคมและชาติบ้านเมืองได้อีกด้วย หลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องโถงอาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกพระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนำผู้แทนผู้ชนะเลิศการประกวดดนตรีไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และผู้แทนผู้ชนะเลิศการประกวดละครเยาวชนสร้างสรรค์แก่นอีสานวัดครั้งที่ หนึ่งถึงสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัล เวลา สิบสามนาฬิกาหนึ่งนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพิพิธภัณฑ์พืชมหาวิทยาลัยขอนแก่นตั้งอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของอาคารวิทยาศาสตร์ ศูนย์สาม ซึ่งคณะวิทยาศาสตร์ได้ปรับปรุงส่วนจัดแสดงนิทรรศการและส่วนเก็บรักษาตัวอย่างอ้างอิงเพื่อการศึกษาวิจัยให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ปัจจุบันทั่วโลกมีพิพิธภัณฑ์พืชระดับนานาชาติประมาณ สามพัน แห่งซึ่งในประเทศไทยมี สิบสาม แห่งทั่วประเทศ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการพันธุ์พฤกษชาติของประเทศไทยซึ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นสาขาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จัดตั้งพิพิธภัณฑ์พืชขึ้นเพื่อใช้ในการเรียนการสอนและการวิจัยโดยร่วมมือวิชาการกับสถาบันในประเทศและต่างประเทศอาทิร่วมกับหอพันไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพิพิธภัณฑ์พืชมหาวิทยาลัยแห่งดับลินประเทศไอร์แลนด์และหอพันไม้สวนพฤกษศาสตร์คิวสหราชอาณาจักรเก็บตัวอย่างพันไม้ได้กว่า สามพันสองร้อย ชนิด นอกจากนี้นักวิจัยได้ค้นพบพืชชนิดใหม่ของโลกที่ยังไม่เคยได้รับการบันทึกกว่า หนึ่งร้อย ชนิดตลอดจนได้แก้ไขชื่อพฤกษศาสตร์พืชชนิดต่างๆให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานนามพืชชนิดใหม่ทั้งสามชนิดว่าเทพมาศรักตนินและราชรัตน์ พิพิธภัณฑ์พืชมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้รับการจดทะเบียนเป็นพิพิธภัณฑ์พืชระดับนานาชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ภายใต้ชื่อขอนแก่น University Herbarium ใช้รหัสทางการว่า เค เค ยู มีภารกิจสำคัญเก็บรักษาตัวอย่างพันไม้อ้างอิงและตัวอย่างต้นแบบพืชชนิดใหม่ของโลกเป็นแหล่งข้อมูลด้านความหลากหลายและสันฐานวิทยาของพืชอีกทั้งบริการวิชาการจัดอบรมด้านอนุกรมวิธานพืชและบริการข้อมูลทางพฤกษศาสตร์ให้แก่นักวิจัยสาขาอื่นๆเพื่อใช้ในการอ้างอิงโดยเก็บรักษาตัวอย่างพันไม้ไว้กว่า สองหมื่นหกพันห้าร้อย ตัวอย่างซึ่งล้วนมีความสำคัญในการศึกษาวิจัยด้านพฤกษศาสตร์อย่างยิ่ง ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปยังคลินิกผู้ป่วยนอกคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นทอดพระเนตรเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติลำรังสีทรงกรวยแบบเคลื่อนย้ายได้โมบีสแกนผลงานวิจัยและพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช เริ่มใช้งานตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์ดังกล่าวแก่ศูนย์ตะวันฉายสำหรับใช้ถ่ายอวัยวะภายในบริเวณใบหน้าและกะโหลกศีรษะเพื่อตรวจวินิจฉัยและวางแผนการผ่าตัดรักษาทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพและรวดเร็ว ผู้ป่วยได้รับปริมาณของรังสีที่น้อยกว่าเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทางการแพทย์ทั่วไปช่วยลดระยะเวลาการผ่าตัด ผู้ป่วยฟื้นตัวจากการผ่าตัดได้เร็วขึ้นสามารถคาดการผลการผ่าตัดได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น สำหรับศูนย์ตะวันฉายมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ดำเนินงานเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบ ทำงานร่วมกับทีมสหสาขาวิชาชีพทั้งหมด สิบสี่ สาขา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุญาตในการจัดตั้งโครงการตะวันฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดศูนย์การดูแลผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่และความพิการแต่กำเนิดของศีรษะและใบหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รวมผู้เข้ารับบริการ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คน และในโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานการใช้เครื่องโมบิสแกนในการวางแผนและประเมินผลลัพธ์การรักษาผ่าตัดปลูกถ่ายกระดูกสำหรับผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ ผลงานใช้นวัตกรรมดิจิทัลเพื่อสุขภาพในการรักษาผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ด้วยระบบการแพทย์ทางไกล Telemedicine เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยโดยหลังการผ่าตัดจะใช้อุปกรณ์ปรับแต่งจมูกทำจากซิลิโคนเกรดทางการแพทย์ที่มีความปลอดภัยเข้ากันได้ทางชีวภาพ มีความสวยงามได้รับการรับรองจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ให้สถานพยาบาลเบิกจ่ายได้ทั่วประเทศ ผลงานวิจัยและพัฒนากระดูกเทียมโดยศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ ซึ่งใช้วัสดุปลูกถ่ายสังเคราะห์ไฮดรอกซีอะพาไทต์สามมิติ ชนิดแกรบู ใช้เทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติพบว่าสามารถใช้ในการเป็นโครงร่างในบริเวณที่มีความพิการของกระดูกได้ไม่เป็นพิษ และส่งเสริมกระบวนการสร้างกระดูกเป็นต้น